นี้เราจะมารีวิวเรือบังคับกันครับ
Omsin And Dad Channel นี่ Super Cyclone
เอาวางไว้เลยพ่อ
อา Boat Radio Control นะครับ
เพื่อนคน่คน
เรือวิทยุบังคับนั่นเอง Racing Boat Cyclone ใช้สัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นี่ไง ออมสินจะเป็นผู้บังคับเรือ ท่านกัปตัน พร้อมนะครับ เรือลำนี้ก็
คุณไปหลายร้านแหละเราซื้อมา
ไม่ถึงล้านลูก แค่สี่ร้อยเอง
ฮะ
ถ้า เป็นแบตเตอรี่แบตลิเธียม สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ชาร์จได้เรื่อยๆ ชาร์จได้เรื่อยๆ ก็ ถ้าไม่ลงน้ำใบพัดจะไม่ทำงาน ใบพัด ใต้ท้องเรือ บังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยกันเบาใบพัดหนึ่งข้าง ใบพัดมีสองข้าง ซ้ายกับขวา ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยการหักหางเสือนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยการเบาใบพัด ถ้าเลี้ยวขวา
หมุน
จะใบพัดซ้ายจะหมุน
หมุนว่าหมุน
ใช่ ถ้าเลี้ยวซ้าย ถ้าจะเราจะเลี้ยวซ้ายใบพัดขวาจะหมุน นี่ไง ถ้าเรากดตรงไปใบพัดทั้งสองทั้งสองใบจะทำงาน ใบเอ่อเรือลำนี้ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ เด็กเล่นได้
แต่ว่า แต่ว่ามันยกหน้าอยู่นะเพื่อนๆ
ใช่ครับ มันยกหน้าอยู่ใช่แล้ว
มันยกหน้าได้อยู่
เพราะว่ามันก็แรงอยู่นะ หน้ามันก็ยกอยู่นะครับ
ต่ำต่ำ ต่ำ ไปหมุนตรงใบไม้มัน
ใช่ ใบจอกแหน
ไปตรงไหน
ใช่ครับ
เพื่อนๆเราจะทำบ่อปลา ให้ยังไม่ปีปลานะคะเพื่อนๆ
เล่นได้นาน ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ อยู่ที่เรากด กดเร่งเครื่องบ่อยหรือเปล่าเงี้ย แล้วต่อการชาร์จครั้งหนึ่งประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง ชาร์จหนึ่งครั้ง เล่นได้ สิบ นาที
อืม
เล่นสนุกสนุกใน อ่างน้ำก็ได้ แต่มันจะแคบไปหน่อย ผมแนะนำว่า พ่อแนะนำว่าถังผสมปูนนะ เอาน้ำซื้อถังผสมปูนมานะ
ฮะ
ก็พอกว้างหน่อย ไม่งั้นก็กระมังใบใหญ่ เอามาเล่นกับลูก
ดูสิเพื่อนๆดู
พอได้นะครับ หาซื้อได้ที่ไหน
ฮะ
หาซื้อได้ที่ไหน Lazada ครับ
ลาซาด้า
search เลย
ว่าได้
เรือ เรือบังคับวิทยุ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ มีตัวก่อนเป็นสีส้มจะเร็วกว่านี้ แต่ว่าหาหาไม่เจอแล้ว แต่ว่าพังไปแล้ว น้ำเข้า
ถอยหลังเกินไปด้วยน้ำเข้า
ใช่ครับ กดถอยหลังแล้วน้ำเข้าเครื่อง
แม่ แม่ แล้วเข้าเครื่องนะเขาก็ไปให้ถอยหลังดูสิ
ลำนั้นก็สี่ร้อยเหมือนกัน แต่ว่าพ่อหาไม่เจอแล้ว หาซื้อได้เลยทาง Lazada
สีส้มมันไม่มีแล้วนะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
มีสีอื่นแล้ว
ใช่ครับ สีส้มเร็วกว่านี้อีก ออมสินเอาไปเล่นที่ทะเล น้ำทะเลเข้ากัดแผงวงจรพังเลย
ทำไมถึงพังพ่อ
น้ำทะเลมันเค็ม มันเข้ามันกัดแผงวงจร เป็นสนิมหมดเลย เพราะแกดู ข้างในเป็นสนิมหมดเลย แล้วมันก็ ไม่รับสัญญาณวิทยุ ไม่รับสัญญาณ control เลย ก็พังไปเลยเรียบร้อย ฝากกดติดตามช่องของน้องด้วยนะครับ เข้าไปแล้ว เข้าไปในช่องแคบไปแล้วครับ เรือออม
ออกไปไงอะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ และพบกันนะครับ
ออกไปไงวะคิดด้วย